สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ผมเอิร์ธ Audiocity นะครับผม
ผมนัท Audiocity ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับน้องเอิร์ธ
อ่าวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ข่าวดีๆให้กับลูกค้า Audiocity นะครับผม ตอนนี้ Audiocity ของเราพี่นัทมีระบบสะสมแต้มแล้วครับ
อืม โอ้สำหรับระบบสะสมแต้มนี่คือเราต้องทำยังไงบ้างครับ
อ่าวิธีการสมัครระบบสะสมแต้มนะครับพี่นัทเข้าไปใน
ครับ
ไลน์ at Audiocity กดตรง list เมนูนะครับผม จะมีคำว่า
ครับ
Member อยู่ คลิกตรงนั้นระบบจะขึ้นมานะครับ
อ๋อ
ให้เชื่อมต่อกับ ไลน์ ของลูกค้า แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์กรอกข้อมูลตามที่ระบบตั้งขึ้นมาเสร็จสิ้นก็จะเป็นการสมัครระบบนี้เรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
เมื่อสมัครแล้วสำหรับลูกค้าที่สมัครครั้งแรกจะได้รับ สิบ point ฟรีนะครับผม เพื่อไปแลกกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ สิทธิประโยชน์ของเรามีมากมายนะครับผม เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้หนึ่งชิ้น นี่นะครับผมจะเป็นสินค้าที่ได้จากการสะสมแต้มก็คือลูกค้าสามารถสะสมแต้มถึงก็รับสินค้าตัวนี้ไปเลย
อืม
ตัวนี้จะเป็นเจ
อืม
บี แอล Party Box หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ
น้องเอิร์ธครับ แล้ววิธีการสะสมแต้มแล้วก็วิธีการใช้สิทธิพิเศษเนี่ยมันทำยังไง และมีสินค้าตัวอื่นนอกจากตัวนี้ไหมครับ
อย่างแรกนะครับ วิธีการสะสมแต้มนะครับ เพียงลูกค้าซื้อสินค้ากับทาง Audiocity ของเรา ลูกค้าจะได้ point แต้มสะสมอัตโนมัตินะครับ หลังจากสมัครสมาชิกแล้ว การใช้สิทธิพิเศษนะครับ ไม่ได้มีแค่การแลกสินค้าตัวนี้ ยังมีสินค้าตัวอื่นอีกมากมาย แล้วก็ไม่ใช่แค่แลกรับสินค้านะครับ
อืม
จะมีทั้งคูปองส่วนลดหรืออื่นๆอีกที่จะมีในอนาคตนะครับ ที่พี่นัทบอกว่าอยากได้สินค้าตัวอื่นนี่มีตัวไหนสนใจไหมครับ
ก็มีเป็นพวกไมลอยครับ
อ่ามีครับ มีตั้งแต่ไมค์ลอย หูฟังสายเอ็กซ์
อืม
แอล อาร์ อีกและอีกมากมายครับพี่นัท
ครับ
ตัวลำโพงก็จะมีตัวอื่นอีก
อ๋อ
มี Party Box On the Go ด้วยอะไรด้วย
อืม
คือเยอะแยะครับ
ครับผม หมายถึงว่าถ้าเกิดเรามีแต้มสะสมเนี่ยเราใช้แลกของรางวัลได้ด้วย แล้วก็สามารถใช้เป็นคูปองส่วนลดได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่นัทอ่ะแล้วผมขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือตอนนี้ระบบ Audiocity ของเรานะครับผม ที่เป็นระบบสะสมแต้ม จะมีการสะสมยอดด้วยครับ
อืม
สะสมยอดคืออะไร เราจะแบ่งระดับสมาชิก ซึ่งตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ระดับนะครับผม โดยแต่ละระดับนี้จะมีสิทธิพิเศษที่แตกต่างกันนะครับ สิทธิพิเศษที่ผมคิดว่าเป็นสิทธิพิเศษที่คุณลูกค้าน่าสนใจกันก็คือสิทธิพิเศษส่วนลดท้ายบิลอีกครับ เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าแล้วได้รับส่วนลดจากหน้าเว็บแล้ว ยังจะได้ลดส่วนลดท้ายบิลเพิ่มอีกด้วยนะครับพี่นัท
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เรามีเพิ่มขึ้นมาให้กับลูกค้าทุกคน
ใช่ครับก็คือ
ครับ
Audiocity พร้อมพัฒนาแล้วก็ดูแลลูกค้าให้มากขึ้นถึงระดับประทับใจแล้วครับพี่นัท
อ่า ครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเอิร์ธมากเลยนะครับ ที่มาช่วยอธิบายเกี่ยวกับระบบสะสมแต้มตรงนี้ให้เรานะครับ
ก็ฝากระบบด้วยนะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการโปรโมชั่นแบบไหนหรือแคมเปญแบบไหนสามารถพิมพ์ไว้ได้ที่คอมเมนต์นะครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ